ดาวเสาร์เดินเร็วอยู่ที่ราศีกุมภ์ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ก็จริงอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียหายไปซะทั้งหมด ดาวเสาร์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนที่ดีของหลายๆลัคนาราศี ช่วงที่ดาวเสาร์เดินเร็วนี้เป็นนาทีทอง สี่ลัคนาราศีถ้าเร่งกอบโกยจะยิ่งร่ำรวยค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง สถิตอยู่ที่ภพเรือนการงาน มีเกณฑ์ได้แสดงฝีมือในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือขยายกิจการ แต่ต้องแก้ไขปัญหาการงานให้สำเร็จก่อน ดาวเสาร์ไม่ได้ให้คุณง่ายๆ ต้องเหนื่อยยากก่อน แล้วการงานจะเติบโตก้าวหน้า การเงินก็จะมั่งคั่งขึ้นด้วย ลัคนาราศีเมษ ดาวเสาร์เป็นดาวการงาน สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จจะพุ่งเข้าหา เจ้าของกิจการจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา มนุษย์เงินเดือนจะได้เลื่อนขั้น งานจะเต็มไม้เต็มมือ แบบทำงานตัวเป็นเกลียว จะยังพักไม่ได้ เพราะโอกาสมาไวไปไว เป็นนาทีทอง ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ลัคนาราศีตุล ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งอสังหา บ้าน รถ ที่ดิน สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ รถใหม่ ที่ได้จากความขยันขันแข็งในการทำงานของคุณเอง เจ้าของกิจการหรือคนทำงานอิสระจะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น มนุษย์เงินเดือนจะมีงานเสริม งานแน่นจนไม่มีเวลาพัก แล้วเงินจะตุงกระเป๋าค่ะ และลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว สถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงิน นอกจากจะมีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้ว ยังมีโอกาสสร้างเงินเพิ่มในหลายทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม เป็นโอกาสที่ทำให้ได้เงินเยอะทั้งสิ้น ถ้าเร่งกอบโกยตอนนี้จะรวยเร็วค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอรับดวงคนรวยไว้ที่คอมเมนต์นะคะ